อันนี้จะทำดอกเงิน คือตั้งแต่อันบ่สบายมาไม่ได้ทำเลยนะ ริบบิ้น ริบบิ้นผ้านี้นะ ผ้าผ้าสตินนะ ขนาดนิ้วกึ่งเกือบสองนิ้วนะ ตัด แต่เวลาตัดเขาก็ใช้แบบนี้เอาให้มันเต้ากัน เนี่ย ตัดแบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ หน้ามันกับหน้าด้าน เอาหน้ามันวางนะ เอาวาง ดูดูนะ วาง พับ ประมาณ พับ พับแบบนี้ พับสามเหลี่ยม พับเสร็จแล้วปุ๊บพับแหมกำ ได้อีก เสร็จแล้วปุ๊บใช้ไฟแช็ก แล้วก็บีบ แล้วก็จะได้อีกนะสองข้าง ทำเหมือนกันสองข้างนะ แล้วก็บีบ แล้วก็จะได้อีก ทีนี้ปุ๊บเราจะมาต่อกัน ต่อกัน ต่อกันปุ๊บ เอาต่อให้มันได้ขอบตอนนี้ ต่อไม่ได้ขอบ ขอบของข้างนี้ เนี่ยหันอ่ะ ต่อให้ได้ขอบนี้ ใช้ปืนกาวยิง ใช้ปืนกาวยิงนะ ต่อนี้ก็ครบสิบสี่ถ้าดอกบาน <coughs> ดอกบานสิบสี่อันนะ สิบสี่อัน พอเสร็จแล้ว เอามาเข้าดอกนะ เข้าดอก ใช้ปืนกาวยิง ยิงเป็นแถวเลย ต่อ ต่อนี้ ยิง เวลายิง ยิงด้านนี้ ยิงด้านเรียบนี้ ยิงกาวหมดเลย ยาวเลย ยาวเลย แล้วก็ม้วน ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปให้เป็นดอกกุหลาบ มันก็จะได้แบบนี้มา เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยยิงกาวเสร็จแล้วให้ได้ดอกกุหลาบนี้ มันอยู่ที่เราจะเอากี่กลีบ ถ้าอย่างนี้สิบสี่นะก็ได้ขนาดนี้นะ ถ้าเราเอาบานใหญ่กว่านี้เราก็เอาประมาณสิบแปดหรือซาวเนาะ โอเคนะเราก็จะได้อย่างนี้ จะทำให้เปิ้ลแล้วก็พอดีดอกลิลลี่มันเหลือ จะทำให้เปิ้ลทำใจกัน ใส่อย่าสีดอกทำเองก็บอกไหวช่วงนี้ตึงมาทำอย่างเลย แล้วก็จัดการของเปิ้ลเนี่ยพอดีดอกซักได้มีก็เลยจัดการให้เปิ้ลนะ โอเคนะจ๊ะ โอเค